ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบห้ามอบแอปเปิล หลงจู้ทั้งสองคนรู้สึกหายใจติดขัด คุณชายนี่เกรงว่าจะไม่เหมาะพวกเราทำกิจการร้านอาหารหากทำแบบนี้จะไปแตกต่างอันใดกับหอนางลมกัน คุณชายสามตระกูลเหยาแค่นเสียงไม่พอใจเชิญหญิงงามมาเพิ่มความสนุกสนานจะเป็นอันใดไปพวกเจ้าเลิกเอ่ยวาจาไร้สาระได้แล้วรีบไปเตรียมงานเถิด หลงจู้ทั้งสองคนถอยออกมาอย่างช่วยไม่ได้พวกเขามองหน้ากันไปมาพร้อมกับถอนหายใจยาว เถ้าแก่ของพวกเขานับวันรสนิยมยิ่งเสื่อมถอยแต่ก่อนเชิญมาร้องรำทำเพลงก็ยังรู้สึกเฉยๆเพราะในร้านอาหารหลายแห่งก็ใช้นักเล่าเรื่องมาเล่าเรื่องให้ลูกค้าฟังเช่นกันการที่พวกเขาเชิญหญิงงามเหล่านั้นมาร้องรำทำเพลงจึงไม่นับว่าเกินขอบเขตแต่อย่างใดทว่าบัดนี้คุณชายต้องการให้แม่นางเหล่านั้นมาต้อนรับลูกค้าต่อไปจะมีคุณชายคุณหนูคนใดกล้ามาที่ร้านอีกกัน บทเรียนก่อนหน้านี้ในเขตยู่หลินยังไม่มากพอหรืออย่างไร ทว่าคำเอ่ยของพวกเขาไม่มีน้ำหนักหากไม่ทำตามคำสั่งของเถ้าแก่พวกเขาจะทำอันใดได้อีกกัน ในยามเว่ยหอวินเคอจูติดประกาศว่ากินเท่าใดแถมให้เท่านั้นหลายๆคนรู้สึกว่าได้เปรียบกว่าร้านชวินเว่ยจี้ ดังนั้นพวกเขาจึงหันไปร้านอวินเคอจู เมื่อหลินซานเห็นว่าหอวินเคอจูดึงดูดลูกค้าของพวกเขาไปเขาจึงอดกังวลขึ้นมาไม่ได้ หลินฝูเอ่ยอย่างใจเย็นว่ามีลูกค้าตั้งมากมายที่เลือกอยู่ฝั่งเราพวกเราไม่สามารถบังคับลูกค้าได้ลูกค้าที่จากไปในวันนี้ยังสามารถกลับมาใหม่ได้เสมอเจ้าอย่ากังวลไปเลย บัดนี้พวกเขาอยู่เหนือกว่าอีกฝ่าย ดังนั้นไม่จำเป็นต้องกังวลว่าหอหวินเคอจูจะแย่งลูกค้าบางส่วนไปยิ่งไปกว่านั้นบัดนี้หอหวินเคอจูกำลังขาดทุนตราบใดที่ร้านชวินเว่ยจี้ใช้สตรอเบอรี่ในการดึงดูดลูกค้าทางหอหวินเคอจูก็ต้องขาดทุนอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้ร้านชวินเว่ยจี้ทำรายได้สูงถึงหนึ่งร้อยตำลึงวัตถุดิบส่วนใหญ่พวกเขาผลิตเองต้นทุนไม่สูงมากนักเมื่อหักทุนออกไปแล้วเหลือกำไรทั้งสิ้นแปดสิบ ตำลึง ทว่าหอวินเคอจุกลับขาดทุนยิ่งคนเยอะเท่าใดก็ยิ่งขาดทุนมากเท่านั้น หลินฝูภาวนาให้ลูกค้าไปใช้บริการร้านอวินเคอจูเยอะๆแบบนั้นถึงจะสามารถสร้างแรงกดดันให้แก่พวกเขาได้ ส่วนในมือของเขามีสตรอเบอรี่อยู่ดังนั้นเขาจึงไม่ได้กังวลเลยสักนิดว่าจะถูกหอวินเคอจูแย่งลูกค้าไปจนหมด การแข่งขันระหว่างร้านชวินเว่ยจี้และหอวินเคอจูทำให้เมืองชิงโจวคึกคักขึ้นมาเพราะผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากการแข่งขันในครานี้ล้วนเป็นชาวเมืองทั้งสิ้น ร้านชวินเว่ยจี้ราคาปานกลางชาวบ้านธรรมดาทั่วไปสามารถไปลิ้มรสได้ตลอดเวลาเดิมทีราคาอาหารในหอวินเคอจูสูงเสียดฟ้าทว่าบัดนี้พวกเขาลดราคาถึงหกส่วนทั้งยังจัดโปรโมชั่นกินเท่าใดแถมเท่านั้นอีกด้วย ดังนั้นลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการหอวินเคอจูล้วนเป็นชาวเมืองผู้ต่ำต้อยและพวกเขามักจะสั่งอาหารหายากซึ่งสิ่งนี้ทำให้หัวใจของหลงจู้ทั้งสองแทบจะกระอักเลือดออกมา ร้านชวินเว่ยจี้มีลูกค้าน้อยลงเล็กน้อยทว่าไม่ได้ส่งผลกระทบร้ายแรงเพียงนั้นลูกค้าส่วนใหญ่ของร้านชวินเว่ยจี้มักจะมาเป็นกลุ่มเพียงมองดูก็ทราบแล้วว่าสามารถเก็บเงินได้ไม่น้อย ทว่าทันใดนั้นก็มีข่าวลือออกมาซึ่งส่งผลกระทบต่อหอวินเคอจูไม่น้อยในมณฑลไหวหยางเริ่มขายสตรอเบอรี่แล้วหนึ่งชั่งมีราคาสูงถึงยี่สิบตำลึงทั้งยังมีจำนวนจำกัด ดังนั้นมีเงินเพียงอย่างเดียวใช่ว่าจะสามารถซื้อได้ ดังนั้นชาวเมืองชิงโจวจึงพากันไปกินหม้อไฟที่ร้านชวินเว่ยจี้เพื่อร่วมสนุก หม้อไฟหนึ่งโต๊ะจะได้เงินสักเท่าใดกันเชียวหลายๆคนเฝ้าดูสถิติกันอย่างสนุกสนานผู้ที่ใช้จ่ายมากที่สุดในร้านชวินเว่ยจี้จ่ายเงินไปเพียงสองตำลึงเท่านั้น ทว่าสตรอเบอรี่มีราคาสูงถึงยี่สิบตำลึงต่อชั่งถ้าหากผู้ได้รับสตรอเบอรี่แล้วนำไปขายต่อไม่ใช่ว่าสามารถทำเงินได้อย่างมหาศาลหรอกหรือนี่ถือว่าคุ้มค่ามากจริงๆดังนั้นในทุกวันร้านชวินเว่ยจี้จึงเต็มไปด้วยผู้คนทั้งยังมีคนต่อแถวยาวเหยียด ดังนั้นร้านชวินเว่ยจี้จึงออกกฎใหม่ว่าถ้าหากเรียกชื่อแล้วไม่ตอบรับจะถือว่าสละสิทธิ์ทันที ดังนั้นผู้ที่มาหาผลประโยชน์ให้ตนเองแม้ว่าอากาศจะหนาวเย็นมากเพียงใดพวกเขาก็ยังคงต่อแถวอย่างตั้งมั่นแน่วแน่เพราะกลัวว่าตนเองจะพลาดโอกาสเข้าร้าน ส่วนทางฝั่งหอวินเคอจูกิจการดูซบเซาลงไปไม่น้อยคุณชายสามตระกูลเหยาโมโหมากยิ่งนัก อีกไม่กี่วันก็จะถึงช่วงปีใหม่แล้วร้านชวินเว่ยจี้ได้ติดประกาศว่าวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบสองพวกเขาจะปิดร้าน หลงจู้ทั้งสองของหอวินเคอจูต่างก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ทว่าเพิ่งจะโล่งอกได้เพียงครู่เดียวร้านชวินเว่ยจี้ก็ติดประกาศอีกหนึ่งฉบับโดยมีเนื้อความว่าเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าทุกท่านร้านชวินเว่ยจี้ตัดสินใจที่จะมอบแอปเปิลให้แก่ลูกค้าทุกโต๊ะหลังปีใหม่ส่วนกฎการแจกสตรอเบอรี่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ทันใดนั้นหลงจู้ทั้งสองก็แทบจะหมดสติไปเขารีบนำเรื่องนี้ไปรายงานที่จวนเหยาทันใด เมื่อคุณชายสามตระกูลเหยาได้ยินดังนั้นเขาก็โกรธจัดขึ้นมาทันใดเขาอยากจะจุดไฟเผาร้านชวินเว่ยจี้ให้รู้แล้วรู้รอดไปเสีย เพื่อที่จะต่อสู้กับร้านชวินเว่ยจี้เขาได้งัดทุกวิธีการออกมาจนหมดแล้วนอกจากกิจการจะไม่ดีขึ้นแล้วเขายังถูกผู้อาวุโสตำหนิติเตียนอีกด้วยพวกเขากล่าวว่าเป็นเพราะตนเชิญสิ่งอัปมงคลเข้ามาในร้านตระกูลเหยาจึงกลายเป็นตัวตลกของเมืองชิงโจว ดังนั้นพวกเขาจึงสั่งให้ตนส่งนางคณิกาเหล่านั้นกลับไปเพื่อไม่ทำให้ตระกูลเหยาอับอายขายขี้หน้าไปมากกว่านี้ ผู้ใดจะคาดคิดว่าแผลเก่าเหล่านี้ยังไม่ทันหายร้านชวินเว่ยจี้ก็สร้างความเจ็บปวดใหม่ให้อีกแล้วนี่มันจะมากเกินไปแล้ว เมื่อเห็นว่าคุณชายสามตระกูลเหยาเดือดเดือดดาดลหลิวซื่อจึงลูบหน้าอกของเขาเพื่อเป็นการปลอบประโลมสามีท่านทนดูเหตุการณ์ไปก่อนหญิงสาวชาวบ้านผู้นั้นเพียงแค่อยากแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดไปเท่านั้น นางไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนเลยด้วยซ้ำแอปเปิลหนึ่งลูกมีราคาหนึ่งตำลึงทว่าลูกค้าแต่ละโต๊ะจ่ายเงินให้นางมากที่สุดเพียงแค่หนึ่งตำลึงเท่านั้นบางทีอาจจะไม่ถึงหนึ่งตำลึงด้วยซ้ำท่านลองคิดดูดีๆพวกเราจำเป็นต้องโกรธด้วยหรือ คุณชายสามตระกูลเหยาสงบสติอารมณ์ลงแล้วครุ่นคิดอย่างรอบคอบเป็นเช่นนั้นจริงๆทันใดนั้นเขาก็หัวเราะออกมาหญิงสาวชาวบ้านผู้นั้นช่างโง่เขลาเสียจริง ทันใดนั้นก็มีแผนการบางอย่างผุดขึ้นมาในใจของคุณชายสามตระกูลเหยา ในเมื่อนางพยายามแย่งลูกค้าไปจากพวกเราเช่นนั้นข้าก็จะให้ความร่วมมือกับนางปล่อยให้นางได้สัมผัสกับลูกค้าจำนวนมากนอกจากนี้จงไปตรวจสอบว่าสตรอเบอรี่และแอปเปิลเหล่านั้นมาจากที่ใดข้าอยากจะกำจัดช่องทางนำเข้าผลไม้ของร้านชวินเว่ยจี้คอยดูสิว่าละครเรื่องนี้ของนางจะจบลงอย่างไร หลงจู้ทั้งสองต่างก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในยามเว่ยวันนั้นหอวินเคอจูติดประกาศว่าหลังจากปีใหม่พวกเขาจะกลับมาขายราคาปกติ คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบสอง เมื่อร้านชวินเว่ยจี้ส่งลูกค้ากลุ่มสุดท้ายออกไปแล้วพวกเขาจึงทำการปิดประตูใหญ่แล้วนั่งล้อมวงกินหม้อไฟพวกเขาฉลองปีใหม่ร่วมกันด้วยบรรยากาศที่ครึกครื้น ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทุกคนต่างก็เหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมากแต่ไม่มีผู้ใดบ่นออกมาเลยสักคำตรงกันข้ามพวกเขาต่างก็รู้สึกชื่นมื่นมากยิ่งนักพวกเขาทำงานอย่างหนักเพื่อให้ร้านอวินเคอจูดำเนินกิจการต่อไปได้ แน่นอนว่าผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจอย่างมาก ใบหน้าของทุกคนในร้านเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขฮึกเหิมมีชีวิตชีวาพวกเขาแทบจะรอต่อสู้กับหอวินเคอจูหลังปีใหม่ไม่ไหวแล้วด้วยซ้ำหลินรวนยกชาขึ้นมาแทนจอกสุราจากนั้นก็กล่าวกับทุกคนว่าหลายวันมานี้ทุกคนต้องลำบากแล้วข้าไม่มีคำเอ่ยปลุกใจใดๆแต่ข้าเพียงอยากบอกว่าตราบใดที่ทุกคนจงรักภักดีต่อข้าข้าไม่มีทางปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมกับพวกเจ้าถึงแม้ว่าร้านของพวกเราเพิ่งจะเปิดได้ไม่ถึงครึ่งเดือนแต่ในอีกสองวันก็จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้ว ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจมอบเงินให้ทุกคนคนละหนึ่งตำลึงทั้งยังมีของขวัญให้อีกคนละหนึ่งชิ้น